สวัสดีค่ะวันนี้แอดมินก็ได้ปูแป้นมากิโลหนึ่งนะคะ วันนี้จะเอามาทำขยำใส่ข้าวกันค่ะ เมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งที่แอดมินโปรดปรานมากเลยนะคะ เราเอาปูมาทำความสะอาดก่อนค่ะ ล้างให้สะอาดเลยนะคะ วันนี้ได้มากิโลหนึ่งค่ะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดองน้ำปลากันค่ะ ใช้น้ำปลาประมาณสัก 4 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ใส่ปูลงไปเลยค่ะ คนๆๆให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีค่ะ หมักน้ำปลาไว้ก่อนนะคะ ปูแป้นเป็นปูที่อาศัยอยู่ในน้ำกร่อยนะคะ ก็คือน้ำจืดกับน้ำทะเลมารวมกันนั่นเองค่ะ ทิ้งไว้ประมาณ 5 นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาทำน้ำจิ้มค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ ก็ใช้หอมหัวแดงนะคะ แล้วก็มีมะนาวค่ะ วันนี้เราจะใช้สักครึ่งลูกนะคะ มาทำกันเลยค่ะ ใช้พริกขี้หนูสวนหรือว่าพริกแดงของเราปกติธรรมดานี่ก็ได้นะคะ แล้วก็มีกระเทียมค่ะ วันนี้ใช้พริกขี้หนูสวนให้หอมๆเลยนะคะ แล้วก็กระเทียมไทยหอมๆเลยค่ะ เน้นความหอมกลมกล่อมนะคะ หอมแดงค่ะ แล้วก็น้ำปลาสัก 2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็บีบมะนาวใส่ลงไปสักครึ่งลูก ถ้าใครชอบเปรี้ยวก็ใส่ลงไปเลยค่ะ <laughs> ลูกหนึ่งไปเลยนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ นี่ได้แล้วน้ำจิ้ม จากนั้นเราก็จะมาดูปูกันค่ะ เราจะมีปูตัวผู้ตัวเมียนะคะ ตัวผู้ก็จะเป็นลายๆท้องก็จะแบนๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวมาดูปูตัวเมียก่อน แล้วก็วิธีแกะนะคะ ก็จะแกะออกมาแบบนี้ค่ะ แกะตัวเขาออกมาเลย ก็จะมีสีส้มๆนะเห็นไหมคะ นั่นก็คือมันปูนั่นเองค่ะ เหลืองๆส้มๆมานะคะ จากนั้นเราก็ราดน้ำจิ้มลงไปเลยค่ะ พอได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็เอามาแกะเอาเฉพาะสีเหลืองๆของเขานั่นนะคะ ที่เป็นในกระดองแล้วก็ในตัวของเขาเอง รวมผสมกับเนื้อเขาด้วยค่ะ ลงมาราดไปบนข้าวร้อนๆนะคะ จากนั้นมาดูกันค่ะว่าเขากินกันยังไง กินอะไรคะ
อันนี้เป็นปูแปะนะครับ หรือปูแป้นนะครับผมที่แกะกระดองออกมานะครับ แล้วก็ขยำกับข้าวนะครับ อันนี้ขยำเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเป็นแบบมันๆนะครับ ผมข้าวมันเลยอะเขาว่ามันอร่อยมากนะครับ มันหอมแบบกลิ่นมันปูแปะนะครับ เดี๋ยวลองกินดูนะครับผมอืมอร่อย
อย่าลืมไปลองกันดูนะคะ แอดมินเบิร์ดบอกอร่อยจริงๆค่ะ